ก่อนใส่โช้คสตรัทต้องรู้อะไรบ้างนะครับ วันนี้พาไปดูกัน อย่างแรกเลยนะครับ เราดูว่าเราใช้งานช่วงความเร็วไหนเป็นหลัก เช่น เดินทางต่างจังหวัดบ่อย ใช้งานในเมืองบ่อย feeling โช้คต้องการ feeling แบบไหน ก็เลือกให้ตรงกับสไตล์การใช้งานอีกทีหนึ่งในส่วนต่อมานะครับ ก็ดูว่ามีใครใช้งานบ้าง อย่างเช่น เราใช้งานกับแฟนเป็นประจำ หรือบางคนมีครอบครัว มีผู้ใหญ่ใช้ด้วย หรือมีลูกน้อยใช้ด้วย ก็จะได้เลือกตัวรุ่นโช้คแบรนด์โช้คให้ตรงกับ step การใช้งานของเราอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของงบประมาณนะครับ ก็ดูว่าเรามีงบประมาณไหน อย่างเช่น งบไม่เกิน 20,000 งบไม่เกิน 30,000 จะได้เลือกรุ่นแบรนด์โช้คให้ตรงกับงบประมาณที่เรามีหรือรุ่นโช้คในงบประมาณต่างๆ แล้วกันจะได้เลือกว่าโช้คตัวไหนมี character การใช้งานตรงกับการใช้งานของเราหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเป็นวัยรุ่นสายซิ่งนะครับ เน้นขับเร็ว เน้นสาดโค้ง ใช้งานกับแฟนที่บ้านไม่ค่อยได้ใช้ ตัวที่แนะนำในงบไม่เกิน 20,000 บาท ก็จะเป็นของค่าย Silver นะครับ ก็จะเป็นตัว Silver Neo Max 1 กับ Silver Neo Max Prime นะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คแนวสายซิ่ง ใครต้องการโช้คที่มีความนุ่มแน่นหนึบ ตัวนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์ สามารถเซตเข้าหาการใช้งานแนวแนว racing ได้ มีความหนึบ มีความเกาะถนน ตอบโจทย์สายวัยรุ่นค่อนข้างตรงโจทย์นะครับ ตัว Silver ตัว Prime ก็จะเน้นออกมานุ่มหน่อย เน้นใช้งานสบาย มีซิ่งบ้างในบางครั้ง ตัว Prime ก็จะตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายต้องการความแน่นหนึบเกาะถนน ไม่ได้ซีเรียสเรื่องกระด้าง ตัว Max 1ก็จะตอบโจทย์การใช้งานของแนว racing มากกว่านะครับ ไปดูในส่วนต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มที่มีครอบครัวใช้งานด้วย มีซิ่งบ้างในบางครั้ง มีลูกน้อย หรือมีที่บ้านใช้งานเป็นประจำ มีผู้ใหญ่นั่งด้วย ก็จะเป็นกลุ่มโช้คที่จะมีความนุ่มลงมา เน้นใช้งานเป็นส่วนใหญ่มีซิ่งในบางโอกาสนะครับ ก็จะมีค่ายอย่าง Caribbean Emotech 2 ตัวนี้ก็ให้ feeling ออกไปทางนุ่มหนึบใช้งานทั่วไปกำลังดีไม่ได้กระด้างจนเกินไป ในจังหวะการขับเร็วหรือการสาดโค้งต่างๆ มีความหนึบมีความกระชับกว่าโช้คเดิมค่อนข้างชัดเจน ตัวนี้สามารถปรับ set feeling ได้อยากได้ feeling แน่นหนึบก็สามารถปรับเซตค่าเพิ่มเติมได้ตัวค่ากลางของโช้คตัว Caribbean กับ Emotech ก็เน้นการใช้งานเป็นหลัก ตัววาล์วก็จะออกแบบมาในทิศทางที่ค่อนข้างไปทางนุ่ม แต่ก็ยังสามารถเซตไปในทางที่ racing ได้ แต่อาจจะแน่นหนึบไม่เท่ากับทางค่ายโช้ค Silver นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดใครที่ใช้งานเป็นประจำ ไม่ต้องการความกระด้างที่มากเกินไป มีซิ่งในบางโอกาส มีการใช้ความเร็วบ้างในบางครั้ง ตัวนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์ ที่บ้านใช้งานด้วย มีลูกน้อยด้วย ก็สามารถปรับเซตให้ feel ไปในทางนุ่มนวลใกล้เคียงกับโช้คเดิมได้ แต่มีความกระด้างขึ้นมาจากโช้คเดิมอยู่ประมาณ 10-20%ขึ้นอยู่กับวิธีการปรับเซตอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนต่อมานะครับในงบไม่เกิน 20,000 บาทอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้ก็จะเป็นตัวค่าย Profender นะครับตัวนี้ค่า K สปริงการออกแบบสปริงจะเป็นทรง progressive นะครับหรือเป็นทรงค่อนข้างอ้วนเหมือนทรงสปริงเดิมนะครับตัวนี้จะให้ความนุ่มนวลได้ค่อนข้างดี ก็ยังมีความ character ออกเป็นโช้คแนว monotube มีความแน่นมีความหนึบในการใช้ความเร็ว การเข้าโค้งการเปลี่ยนเลนถือว่าคมกระชับกว่าโช้คเดิม โช้คกลุ่มพวกนี้เป็นโช้คสตรัทปรับเกลียวสามารถจัด fitment จัดทรงได้เตี้ยได้สวยตามใจที่เราต้องการได้นะครับส่วน feeling character แต่ละค่ายก็จะมีแนวของตัวโช้คออกไปตามสไตล์นะครับนุ่มของแต่ละค่ายเขาก็จะมี character ของเขา ตรงจุดนี้สามารถเข้ามาดูในเรื่องของวัสดุของแต่ละค่ายที่ร้านได้ แล้วก็มาคุย feeling การใช้งานอย่างละเอียด ผมก็จะแนะนำในส่วนของโช้คแต่ละค่ายอย่างละเอียดในการติดตั้งก่อนติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เข้ามาพูดคุยได้เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ขนาด body สเปคล้อยี่ห้อยาง การจัดความสูงรถ แล้วก็การใช้งานของเรามีใครใช้งานบ้าง ใช้งานช่วงความเร็วไปไหนเป็นหลัก ผมก็จะมาแนะนำใน character โช้คแต่ละตัวแบบละเอียดที่ร้านให้อีกทีหนึ่งแล้วก็มาดูเรื่องของวัสดุของแต่ละค่ายว่าเราชอบวัสดุค่ายไหน การรับประกันของค่ายไหนอีกทีหนึ่งนะครับในงบประมาณไม่เกิน 20,000 ตัวที่สามารถปรับหนืดได้ก็จะมี Profender Drift Imotech ตัว Supremax Caribbean Fin RS แล้วก็ตัว Silver Neo Max Prime นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่สามารถปรับค่านุ่มแข็งได้ ส่วนใครที่มีงบประมาณเริ่มต้นอยากได้โช้คสตรัทปรับเกลียวที่มีความปลอดภัยในการใช้งาน แต่ไม่สามารถปรับหนืดได้ก็จะเป็นกลุ่มโช้คตัว Head ตัว Eco Spec ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการ firm กระชับขึ้นจากโช้คเดิมหนึบขึ้นเกาะถนนมากขึ้น ความกระด้างไม่ได้เยอะ จัดทรงจัด fitment ได้ตามต้องการ ก็จะเป็นตัวโช้ค Head Eco Spec สำหรับตัวโช้คสตรัทกลุ่มเริ่มต้นที่ปรับหนืดไม่ได้ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ rate ประมาณหมื่นกลางนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับสำหรับงบประมาณไม่เกิน 30,000นะครับในรถ Eco Car รถเล็ก เป็นตัวจบหลาย ๆ body ก็จะเป็นตัว Head ตัว S Spec นะครับตัวนี้สำหรับใครที่ต้องการการขับเร็วแช่ความเร็วในช่วงความเร็วสูง ต้องการความนิ่งความแน่นความหนึบ มีความเกาะถนนค่อนข้างดีนะครับไม่ได้แข็งกระด้างในช่วงการใช้งานความเร็วทั่วไป ตัวนี้ถือว่า ในช่วงการใช้งานความเร็วต่ำทำได้ค่อนข้างนุ่มหนึบ เนียนเก็บรายต่อได้ค่อนข้างโอเค มีความกระด้างอยู่ประมาณนึงแต่ไม่ได้เยอะจนเกินใช้งาน แต่พระเอกของเขาคือตัวนี้จังหวะการใช้ความเร็วสูงค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นสายสาดโค้งหนักๆหรือต้องการ performance สูงๆตัว Head จะค่อนข้างเซตได้ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ถูกใจวัยรุ่นหลายคนที่เคยใช้ตัวนี้ก็จะ complain มาว่าตัวนี้จบจริงพี่ในการใช้ความเร็ว แล้วก็ใช้งานทั่วไปโอเคที่บ้าน happy ไม่ได้กระด้างจนเกินใช้งานด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการเลือกโช้คสตรัทอยู่ที่งบประมาณที่เราเลือกอีกทีนึง วัสดุของแต่ละ rate ราคาก็จะทำให้ตัว feeling โช้คแตกต่างกันไปนะครับในโช้คงบไม่เกิน 20,000 บาท ตัววัสดุพวกสปริง วัสดุที่เขาใช้ทำพวกวาล์วน้ำมันต่างๆ เขาก็จะให้มาประมาณงบไม่เกิน 20,000 แต่พอโช้คที่มี rate ราคาสูงขึ้นไปตัวสปริง ค่าน้ำมันตัววาล์ววัสดุที่เขาใช้ทำก็จะมีวัสดุที่ค่อนข้างสูงกว่าทำให้ feeling โช้คเสถียรกว่า การใช้งานหรือตัวสมรรถนะในการขับขี่มีความเสถียรที่มากกว่า มีความนิ่ง มีความนุ่ม มีความเนียนที่มากกว่านั่นเองนะครับด้วยเรื่องของวัสดุที่เขาให้มา rate ราคาก็เลยมีส่วนสำคัญต่อ feeling โช้คนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลือกสไตล์โช้คให้ตรงกับ step การใช้งานของเราแล้วกันสรุปก็คือ 1 เลยนะครับ เราใช้งานช่วงความเร็วไหนเป็นหลักจะได้ปรับเซตตัวโช้คให้ตรงกับการใช้ความเร็วช่วงนั้นเป็นหลัก เช่นใช้งานในเมืองบ่อย เดินทางต่างจังหวัดบ่อย ก็จะมีการเซตโช้คให้ตรงกับโจทย์การใช้งานนะครับสองเลยนะครับในเรื่องของตัวแบรนด์โช้คที่เราเลือก เราดูว่าเราใช้งานกับใครบ้าง เราใช้งานกับแฟนเป็นประจำที่บ้านไม่ได้ใช้ตัวโช้คก็สามารถเลือกให้ออกเป็นแนวซิ่ง มีความแน่นมีความหนึบในความเกาะถนนที่มากกว่าได้ หรือใครนะครับที่มีครอบครัวใช้ด้วย มีลูกน้อยใช้ด้วย ที่บ้านมีผู้ใหญ่ใช้งานเป็นประจำก็เลือกโช้คกลุ่มที่มีความนุ่ม soft ลงมา ไม่ได้กระด้างจนเกินใช้งาน ก็จะมีให้เลือกตามโจทย์การใช้งาน ถ้าเกิดเราเลือกผิดกลุ่มการใช้งานทำให้เกิดความกระด้างจนเกินการใช้งาน หรือที่บ้านบ่น ในการใส่โช้คสตรัทในชุดนั้นก็จะเจอกับปัญหาจุดนี้บ่อย ในส่วนสุดท้ายก็ในเรื่องของงบประมาณนะครับ ก็จะได้คุยกับการเลือกโช้คว่าเรามีงบประมาณไม่เกิน 20,000 ได้โช้คตัวไหนบ้าง feeling การใช้งานแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง ตรงโจทย์ในการใช้งานของเราหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการเลือกซื้อโช้คสตรัทชุดหนึ่งว่าเราต้องรู้อะไรบ้าง จะได้เข้าไปคุยกับร้านค้า หรือคนที่ติดตั้งปรับเซ็ตจะได้เลือกตัวแบรนด์โช้คยี่ห้อโช้คเพราะว่าแต่ละค่ายโช้คปรับได้เหมือนกันแต่ feeling ออกมาในการใช้งานไม่เหมือนกันนะครับจะได้เลือกโช้คให้ตรงกับสไตล์ของการใช้งานของเราได้มากที่สุดนะครับจะได้คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปและได้โช้คสตรัทดีๆชุดหนึ่งในการใช้งานที่ไม่ได้กระด้างจนเกินใช้งานของแต่ละคนนะครับเพราะว่าความกระด้างแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ผมบอย Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ